พี่น้องจ๊ะ มึงป่าผักอันนี้ ป่าผักกาดหนามพี่น้อง มื้อนี้ขอพามาลุยป่าผักกาดหนามพี่น้องจ๊ะ บุ้ย ลุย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 พี่น้อง มาเกือบบ่ทัน จนว่าออกดอกเบิดแล้วพี่น้องจ๊ะ เก็บเนาะจ้ะ เก็บ เก็บผักกาดหนามนำกันพี่น้อง อันใดออกดอกแล้วเฮาก็บ่เอาแล้วเนาะ เอาเพราะเก็บได้พี่น้องจ๋า มันออกดอกแล้ว ออกดอก พอซ่อมดอกก็เก็บนะ ตัวป่าผักกาดหนามนี่เนี่ยพี่น้องจ๋านี่ ป่านี่แม่นเบิด กองไว้ นี่เก็บยากเด้อพี่น้องผักกาดหนามนี่ หนามมันปักมือ แต่ก็กินแซ่บพี่น้อง <laughs> เอาไปนึ่งไปลวกไปผัดจ้ะ นะ หล่อนซ่อน มาเด้อ เอฟซี มาเก็บผักกาดหนามนำกันจ้ะ มื้อนี้มาเก็บผักกาดหนามโดยเฉพาะเลย แต่เพิ่นจะออกแก่แล้ว เก็บผักกาดหนามแล้วก็สิพาไปเบิ่งผักแนวใหม่ไปนำเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า อยู่ในดงผักกาดหนาม ลงไปพุ่น บุ งามคักงามแน่ เด้อ เอฟซี สุหม่องสุบ่อนมาเอาผักกาดหนามไปกินพุ้น พุ้นนะ พามาเก็บผักหนามอยู่ข้างห้วยอีกแล้วจ้ะ ของไปหัน ออกดอกเบิดแล้วเด้ อ่านซ้อมๆดอกว่าซั่นบ่จักคำสิเก็บเลยพี่น้องหลายคักหลายแน่พุ่นนะ มาดงผักกาดคักๆเด้นี่พี่น้องดงผักกาดหนาม เด้อ FC มาถือกระสอบมื้อนี่กระสอบสองใบพุ่นเด้มื้อนี่ เก็บไปแกกหมู่แกกพวกแล้วกินให้มันยายแม่กินบ่ไหวละผู้เดียว <laughs> หลายคัก ปันเกี่ยวข้าวโลดบัดนี้ พ่ออีแม่ข่อย เก็บไปยายแม่ก็บ่ได้เฮ็ดให้กินให้เบิ่งพี่น้องจ้าก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะบ่แม่นว่าผักทุกผักที่ยายแม่เก็บไปกินบ่ได้มันกินได้พี่น้องแต่ยายแม่หั้นบ่ได้เฮ็ดกินให้เบิ่งเฮ็ดแล้วก็บ่ได้กินให้เบิ่งจ้ะ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งไป ลวก ผักชนิดนี้นะพี่น้องมีประโยชน์จ้ะ ดอกเพิ่นนะ เป็นดงเลยพี่น้องอยู่นี่พุ่นนะมันขึ้นนี่ก็ผักลิ้นปี่นี่พี่น้องนี่ลิ้นปี่นี่ เสียสายเดียวกันนั่นแหละนี่นี่ผักลิ้นปี่มันอีก นี่ เสียสายเดียวกัน ดงเพิ่นนี่นี่พี่น้องเป็นดงเลยนี่จ้ะนี่ ดงผักกาดหนามเลยพุ่นนะ มาเจอดงผักกาดหนาม ไปก็สิเป็นรีใบเพิ่นออกแล้วบัดนี้พี่น้องจ้า เอาแต่ยอดอ่อนๆเพิ่นละบัดนี้ แดดแดดพี่น้องแดดคักแดดเนี่ย โอ้ยแดดอีพ่ออีแม่พุ่นนะ มีแต่ปลาผักกาดหนาม บ่มีผักอันแนวใหม่มาแกมเลยนี่ โอ้โถโอ้โถโอ้โถ งามคักงามแน่พี่น้องจ้ะ ดงเพิ่นคักๆเด้นี่พี่น้อง แล้วแม่ก็สิเก็บไปเพราะกินทันละบ่ได้เก็บ ไปนี่ดอกให้หมู่พวกน้ำ ผักฟรีเนาะพี่น้องจ้ะ ผักปลอดสาร เก็บ มันเป็นดงเลยพี่น้องจ้ะโอ้ย หมุนเข้าไป นะ ลำเพิ่นนะ งามคักงามแน่ ขอบคุณ FC สุหมองสุบอนเด้อที่เขามาเบิ่ง Melly Happy <laughs> คุณสุมมุกน้ำใจจ้ะ กินเพียเด้อพี่น้อง <laughs> กินเพีย อยากตั้งกล้องเก็บแต่มันตะแคงตะแคงมันซ่านห่วยทั้งนี้ เดี๋ยว นำเอาพี่น้องจ้ะ ไปขึ้นทางพุ่นบานนี้ ปุ๊บ พุ่นนะ นี่ก็ผักลิ้นปีนี่พี่น้องผักลิ้นปีนี่ กินแซ่บเอาไปพัดคือผักบุ้งมันเฮานี่แหละนี่ นี่ มันจะออกแดงๆเองสายพันธุ์นึงนี่กินได้คือกัน โอ้ย แดดส่องพุ่นนะพี่น้องนี่แต่อันเดียว ขอบ่จักคำสิเก็บเลยพี่น้องจ้าหลายคักหลายแน่เนาะ เป็นดงเลย กระสอบป้านึงพลมือนี่ เอารถซาเล้งมาใส่กับบ่เบิดดงเพิ่นคักๆพี่น้อง ฮ้อนแดดเอาเด้บาดนี่ยายแม่เริ่มสาวสาวเลยเด้บาดนี่ เริ่มสาวสาวเอาสาวเอาแล้วบาดนี้พี่น้องจ้า กำลังพอดีเองวะ สาวได้สาวเอาว่าติ กองไว้ มาเด้อ FC อยู่สุหม่องสุบ่อนเอิ้นอีกก่อนจ้ะ มื้อนี้มาดงผัก อันนี้ มาดงผักกาดหนามจ้ะ เดี๋ยวข้อยมานำหอบเอา ไปนั่งลอกอยู่ฮ่มพุ้นน่ะ ใบแก่ๆ พุ้นน่ะพี่น้องจ้ะ ไปไกลๆ ตำแยก็มีบัดทีนี้ โอ๊ย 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 ดาดเฮาบักสามมื้อก็บ่เซาคัน ต้นแยย่าน อุ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องพุ่น ดอกเพิ่นนะ หลายคัก เก็บไปบ้านแล้ว ขับรถไปปล่อยไว้หน้าบ้านแม่ป้า แม่ป้าโทร ลูกน้องอยู่โรงงานแตกตุ่มหมดแล้วบัดนี้ <laughs> ผักเมลี่มาแล้ว <laughs> โดดเด้บ่ได้ไปสู่เขาเจ้ากินตั้งแต่หน่อไม้ฝรั่งพุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> ว่าหน่อไม้ฝรั่งเบิดแล้วดอก เบิดหนาเพิ่นแล้วดอก ผักลิ้นปี่นี่พี่น้องนี่ ผัดแซ่บ นึ่งก็แซ่บคือกัน โอ้ย จะมันอัว โอ้ย อ่อนซ้อนมื้อนี้ จันอ่อนซ้อนคัก ดุง ดุงเพิ่นคักๆ พี่น้องจ้า ผักลิ้นปี่ บ่เอาดอก เอาแต่ผักกาดหนามนี่แหละ ข้อยก็สิลอกเอาแต่ของข้อย บัดนี้ซุมนั้นข้อยก็สิไปเขาเจ้าลอกเอาละบัดนี้ กองไว้ มาเด้อ FC เอิ้นอีกก่อน ที่สุหม่องสุบ่อน มาเก็บผักกาดหนาม ผักกาดหนาม ผักกาดป่านำเมลี่ หลายคักเว้ยคุณ ยอดขาวอ้วตัวอยู่คุณ แต่ยางเพิ่นถือกางเกงนี่ซักก็บ่อยากออกเด้อพี่น้องได้ถิ่มกางเกงหลายตัวแล้วซักบ่ออก ยางเพิ่นนะ อีพ่ออีแม่ข่อย FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าไทยนั่นยอดผักให้เบิ่งแหน่เห็นแต่มือยายเมเก็บว่าซั่นเพิ่นว่าเห็นแต่มือสาวเอาสาวเอาว่าซั่น บัดนี้เขาก็เลย ถ่ายแต่ยอดผักสู่เบิ่งพี่น้องบัดนี้ งามคักเนาะ ป้านี่ อลังการ มุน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  อันเพิ่นยังบ่เป็นยอดเนาะ โอ้ยังบ่เป็นยอดมาผัดว่า โอ้ยจนเว้า แห้งแดดแห้งฮ้อนแห้งเว้าผิด <laughs> กำลังยอดกำลังสิออกดอก เว้าผิดเว้าพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า แม่ก็เฮ็ดตามสไตล์ของยายแม่หั่นล่ะจ้ะ ที่พอคำใดก็บรรยายไปคำนั้นล่ะพี่น้อง แม่นเบิด คลิปนี้ อันมาเก็บแต่ผักหนามเด้อพี่น้องเพราะว่าเว้าก็เว้าเนาะตั้งใจไว้3 มื้อแล้ว อันนัดอันแม่ป้าไว้แม่ป้าเพิ่นถามว่าบ่ไปเก็บผักอีกบ่มาเฮ็ดคลิปอีกแล้วบ่บ่เฮ็ดคลิปอีกบ่เพิ่นว่าแล้วเพิ่นบ่ได้เข้าเบิ่งเนาะเฮ็ดอยู่หั่นดอก เลยถามว่าผู้ใดสิเอาแหน่ ไปเก็บมาโลดว่าซั่นแม่ป้าว่า ก็เลยมาพี่น้องจ้ะ รู้กัน <laughs> ผักลิ้นปี่พี่น้องนี่ ผักกาดน้ำ ออกเลยมาเก็บพี่น้อง บ่หนักดอกพี่น้องผักอันนี้นะ เบาๆผักนี่นะ บ่ได้หนักได้หยังดอก นี่ใบเพิ่นออกเอาแต่ยอดเพิ่นนี่เนาะ นี่ใบมันออกแต่ยอดมัน มาเกิดธรรมชาติ ช่วงนี้ก็ผักออกหลายอีหลีเด้อพี่น้องจ้า อยู่เมืองข่อยอยู่นี่ผักหลายหลายพี่น้อง ยังบ่คิดว่าสิเบิดผักนะ ลางผักก็ลอยล้อไปแม่นอยู่ดอกก็เบิดก็เริ่มเบิดลางผักนะลางผักก็ขึ้นมาแต่หักหลาย มันบ่เบิดง่ายดอกพี่น้องเพราะว่า เก็บอีกเป็น เดือนสองเดือนก็สิเบิดบ่บุ ทั้งเห็ดก็ขึ้นเนาะ ทั้งเห็ดก็ขึ้น ทั้งผักก็ขึ้น นะดอกเพิ่น ซ่อมดอก ลาวเอาลาวเอาเลยเนาะพี่น้องจ้า บ่ต้องไปพิถีพิถันดอกไปเรียกเอา แดดร้อนแล้วเด้พี่น้อง หนึ่งข้อยก็เป็นคนเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดแล้วไวไวตัวพี่น้องจ้า ข้อยฟ้าวๆเป็นคนคันว่าใจร้อนก็คือบ่คือใจร้อนพี่น้องข้อยนะไปเก็บเห็ดคือกันเบิ่งข้อยแพงกล้องบนลางเที่ยน่ะ ใจร้อนคือบ่ร้อนลางเที่ยน่ะลางเทื่อก็ใจเย็นเย็น จะเป็นจั่งใดบุ เฒ่ามาแล้วก็เป็นไปตะพึดตะพือ พุ่นหลาย อ่อนซ้อน ยอดงามๆที่พ่ออีแม่ข่อยอี ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยพุ่นนะ นะ ส่องอีกกันผักลิ้นปี่ มีกับผักลิ้นปี่มีแต่ผักลิ้นปี่นี่พี่น้องนี่ นี่แหละผัดแซ่บหนึ่งแซ่บพี่น้อง อู้ได้หลายได้มือนี่กระสอบหนึงคนละนี่พุ่นนะ เอา มุมนี้กัน ขอบคุณหลายๆเด้อ FC กินเพียดอกเด้อ FC อยู่สุหมองสุบอน ผักป่าประเทศเยอรมัน ผักป่าประเทศยุโรป ผักที่เมลี่เก็บได้บุมีแต่ผักกินได้นะพี่น้อง แม่นบ่ได้เฮ็ดให้กินก็บ่ได้หมายความว่าผักกินบ่ได้จ้ะผักคือเก็บไปนะ กินได้เบิดจ้ะแม่นบ่ได้เฮ็ดให้กินก็เลยบ่หมายความว่ากินบ่ได้จ้ะเว้าอีกก่อน นี่ผักกินได้ทั้งนั้นเลยจ้ะ เจ้าผัก ตามศึกษามานำหนังสือทั้งนั้นเลยที่เก็บนี่พี่น้องจ้ะ น่ะ ดาดมือแล้ว คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้มาเก็บแต่ผักหนามแล้วพี่น้อง น้ำไหลพุ่นนะ ยอดอวบอวบพี่น้อง ขาว แต่หันเวลาเฮาเก็บไปไว้โดนๆจังซี่ เฮานี่ออกเพิ่นเป็นขึ้นสนิมตัวพี่น้อง ลางคนมันก็เอิ้นผักกาดสนิมเนาะ แต่ที่จริงเพิ่นมีชื่อของเพิ่นอยู่ดอก ทางการอยู่ดอกพี่น้อง เคยลงให้เบิ่งนั่นแหละจ้ะ คันเฮาไปลอกไว้โดนๆขึ้นสนิม แต่ยอมรับว่ากินแซ่บอีหลีพี่น้องจ้ะ ผักอันนี้เนาะ กินแซ่บต่างกันหลายคนหลายอย่างอยู่กับผักหลายอย่างจ้ะ มันเป็นผักจั่งใดล่ะกินบ่เบื่อพี่น้อง เพราะว่าอันเฮาเอาเก็บไปไว้แช่น้ำไว้ก็ได้ เก็บไว้ตู้เย็นเต็มเนาะ เฮาก็ไปแช่น้ำไว้ ซำไว้ เฮาก็มาลวกมานึ่งมาผัดจั่งซี้แหมพี่น้อง เว้าอีกก่อน มันเป็นผักที่ว่าประจำบ้านเลยนะพี่น้อง ผักซุมนี้นะ นี่ ผักประจำบ้านประจำเฮือนเลยล่ะ เบิดแล้วเฮาก็เอามากิน แช่น้ำไว้ น้ำเบิดแล้วเฮาก็เอามากิน ลวกกิน นึ่งกิน อุ้ย หลายคัก ยายแม่ ตายตาย ทั้งแดดบัดนี้นี่ ดอกเพิ่นก็กำลังพอดีเนาะ บ่ได้แก่ได้อันนี้ เก็บ โชคดีมีผู้กินซอย แฮงเก็บแฮงเพลินแฮงเก็บแฮงมันพี่น้องจ๋าหลายคัก คือสิพอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกน้ำมุกน้ำใจจ้ะ หาเก็บผักคือเก่าแหละพี่น้อง ทั้งผักทั้งเห็ดละออกช่วงนี้ผักทางโซนขออยู่มันหลายพี่น้องจ้าหลายอีหลีผักกินบ่หวีบ่ไหว กำลังขึ้นใหม่ออกใหม่ก็โอ้หลายสุผัก เก็บผักกลับไปกลับมาอยู่สิละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆทุกน้ำมุกน้ำใจจ้ะ มีแต่ป่าผักนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า